ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องปูป้าน้าอาลุง <laughs> ชาวโอเมจิด้วยนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำทีมตีบอสนะครับแมงมุมเนาะ ว่า เล่นกันยังไงนะครับ โอเค ทีมที่มาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นทีมของเจ้าตัว Kinnara นะครับเป็น damage หลักนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัว sup หมดเลยเนาะก็เซนฮิเมะนะครับใส่ rune เน้นดำนะครับแล้วก็แม่งูก็แมวกวักนะครับเอ็นมุแมวกวักนะครับน้องแมงป่องก็แมวกวักนะครับ <laughs> แก๊งแมวกวักนะครับเนาะแล้วก็ ตัวของ Kinnara ก็ใส่เป็น rune กระดูกขาวนะครับแล้วก็ทำคีแดมคีร้อยให้มันซะนะ แล้วก็ตัวโอเมจิก็จะเป็นเซเมนะครับ เอากดออกโอเค skill ก็จะเป็น rune ของคาถาดวงดาวนะครับคลาสสิกคลาสสิก แล้วก็ตัว
厳島の言い伝え、
Kinnara นะครับก็
聞いたことある？
ทำคีแดมคีร้อยได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็การถ้าเกิดมันเป็น rune บอสได้นะครับจะยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับแต่ของผมยังยังทำไม่ได้เนาะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นแบบ rune ธรรมดาไปนะครับ damage ก็อาจจะ drop drop ลงนิดนึงนะครับนิดนึง แต่ว่า ติด top ร้อยเอ้ย ติด top สิบแน่นอนนะครับติด top สิบแน่นอนทีมนี้ไม่ต้องห่วง ก็เย็นๆนะครับเย็นๆชิวๆในการ ตีบอสนะครับ บอสตัวนี้นะครับก็มาแทบจะ เป็นประจำให้เราตีกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับมันสามารถเอาโอตเกะนะครับ เอส พี นะมาตีคนเดียวได้แล้วใส่ดูดูดเลือดมาแต่คะแนนมันจะน้อยนะครับถ้าใครอยากได้คะแนนเยอะๆหน่อยก็จะเป็นโอตเกะเอ็นมุนะครับติด top สิบเหมือนกันเนาะสองตัวเล่นสองตัว เกะเอ็นมุนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากเสริมพลังให้มันก็เอาไอ้อาราคาวะ เอส พี อ่ะมาตายจะได้โล่แล้วก็หรือจะเอาน้องแมงป่องก็ได้นะครับ มา ใช้ skill ลดเกราะเอาไว้ตอนแรกนะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยน้องแมงป่องตายไป โอเคเวลาก็จะเริ่มแล้วนะครับมาดูกันว่า เรานะครับจะ ติด top สิบอย่างที่ผมพูดเอาไว้หรือเปล่านะครับ
お主らは運命で結ばれておる。
โอเค step ในการเล่นนะครับให้เจ้าตัวของ
どんなに遠い道のりでも、我は必ず縁を結びに行く。我を甘く見るな。
เราต้องให้เจ้าตัวของ เซนฮิเมะนะครับเก็บ
もうやめなさい。
stack เสา ที่เป็นเป็นดาบสีทองนะครับให้ได้ห้า stack ก่อนเนาะเราถึงจะ ค่อยเอาแม่งูนะครับมาปักงู
我が必ず
ตอนนี้ก็ใครใช้ skill ได้ก็ใช้ skill ไปก่อนนะครับ
もうやめなさい。
จะได้ดาบเร็วๆเนาะ
どんなに遠い道のりでも
อันนี้ก็ดาบมาแล้วสองนะครับ
我は必ず縁を結びに行く。
อืม ถือว่าดีนะครับ ตอนนี้ถือว่าดี
我が必ずお主を幸せにしてみせよう。
Kinnara ก็ใกล้ละ skill น่าจะใกล้เต็มละ
次の
โอเค
縁は強要するものでも妥協するものでもない。この曲が終わったら殺戮も消えていることを願うわ。
ตรงนี้นะครับเราก็เอาแม่งูปักงูไปเลยเนาะ ถ้าเกิดบอสมันจบแล้วนะครับจบเฟสของ
我が必ずお主を幸せに私の演奏に付き合ってくれて
ไอตัวกล้าม กับ ตัวหัวแมงมุมนะครับ
ありがとう。次の曲。
โอเค แม่งูปักไป แล้วตัวนี้นะครับก็เอาเซนฮิเมะนะครับ ตีธรรมดาได้เลยนะ
縁は強要するものでも妥協するものでもない。この曲が終わったら殺戮も消えていることを願うわ。次の曲。
ก็ปล่อยมันรัน ปล่อยมันรันของมันไปนะครับ ถ้าเกิด stack แมงมุมครบสามแล้ว เอ้ย ถ้าเกิด stack ของแมงป่องครบสามแล้วนะครับ
我が必ず
แล้วก็
お主を幸せにして
ใช้น้องแมงป่องตีธรรมดาเอานะครับ จะได้ประหยัดแอนิเมชัน
この曲が終わったら殺戮も消えていることを願うわ。私の演奏に付き合ってくれて
เหมือนเน็ตผมจะแหลกๆนะ
ありがとう。
<laughs> โอเคนะครับ ก็ตานี้ก็เล่นไปได้ที่สองนะครับ ก็ damage มันหายไปจากอะไรนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ rune boss มา <laughs> เนาะ ก็มาแนะนำทีมตีบอสแมงมุมนะครับ ง่ายๆเนาะ ที่ใครหลายๆคนน่าจะทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอดู เอาตารางมันอยู่ไหนวะ เอาลืมไปตารางต้องดูตอนหน้านั้น โอเคไม่เป็นไร เราดูตรงนี้น่าจะได้นะ ก็ตรงนี้นะครับที่หนึ่งเขาน่าจะมี rune ของ rune บอสที่แน่นกว่าของผมนะครับ rune ของผมก็ยังไม่ใช่ rune บอสที่มันเป็น crit dam crit ร้อยเนาะ damage มันก็เลย drop ลงมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมในการตีบอสแมงมุมนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ที่หนึ่งก็ไปทำ rune ให้มันเทพกว่าของผมไปนะครับ rune ผมมันยังกากๆอยู่ก็เลยได้เท่านี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมิตามะอีกสักรอบนะ
島の言い伝え、聞いたこと
ตรงนี้นะครับไปทำเป็น rune ของบอสแมงมุมนะครับ หรือว่าคุณอยากจะไปบิวเป็น rune อะไรของคุณ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็ แต่ที่ผมแนะนำนะครับ ที่ผมแนะนำคือ rune บอสแมงมุมนะครับ นี่ rune บอสแมงมุม rune ไหน เดี๋ยวผมจะเปิดดู เอาไม่ใช่ เนี่ยครับ rune บอสแมงมุมเนี่ยเนาะ ถ้าเกิดคุณทำ rune ของเจ้าตัวกระดูกกับ rune ของบอสแมงมุมได้นะครับ คุณจะ damage
森羅万象、
ดีดมากนะครับ คุณ
みんな楽器に数えられるの？
damage คุณจะดีดขึ้นไปอีกนะครับ แต่คือตรงนี้นะครับของผมมันยังทำเป็นของ rune บอสแมงมุมไม่ได้เนาะก็ทำเป็น rune ธรรมดาไปก่อนนะครับ หรือใครทำ crit dam cri ร้อยได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวของ rune ธรรมดา แต่เป็น rune บอสอันอื่นก็ได้นะครับ คุณทำเป็น crit dam cri ร้อยให้ได้ก่อนนะ คือพื้นฐานเริ่มต้นของมันต้องเป็น crit dam critical ร้อยนะครับ critical ร้อยแล้วก็ crit dam สักสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบเนี่ย คุณทำปุ๊บ คุณก็ตีบอสได้ชิวๆแล้วนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้นะครับก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับมันมากเนาะ มันก็เป็นแค่ตัว damage เสริมนะครับ นี่เป็น damage รองเนาะ แล้วก็ตัวของเซนฮิเมะนะครับ ก็ใส่มาแค่ให้มันปักเสาเอาห้า stack damage จากตัวของมันนะครับ แล้วก็ใส่เป็น rune เน้นดำนะครับ มาตีเพิ่ม damage ให้นะครับ เพราะว่า damage เราไม่ได้จากตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้องแมงป่องนะครับ น้องแมงป่องก็ใส่เป็น Attack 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 ให้หมดนะครับ เพราะว่า skill สามของมันแรงตาม Attack นะครับ แล้วก็ตัวน้องแมงป่องนะครับ ก็ถ้าเกิด damage ได้แรงขึ้นไป มันก็จะเป็นโบนัส damage ให้เราอีกนะครับ ก็คือของผมตอนนี้ damage มันก็ยังกากๆอยู่นะครับ เนาะ แล้วก็ตัวน้องเอ็นมุนะครับ เอ็นมุก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็ใส่เป็น
そんなに珍しいか。
crit dam นะครับ เอช พี เอช พี อะไรพวกนี้นะครับ อยากใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าในด่านตีบอสนะครับ มัน มันบอสมันตีเราไม่ตายอยู่แล้วเออที่ที่เราเอาเอ็นมุไปนะครับ เราต้องเราต้องการที่จะให้มันเบิ้ล turn ให้กับเพื่อนนะครับ แล้วก็ให้มันฮิวเลือด เอ้ยไม่ใช่สิ เราต้องการที่จะเอาเอพัสเออะไรวะ เราต้องการที่จะเอาเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกเบิ้ล turn ของมัน แล้วก็เอา damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมของเจ้าตัวเอ็นมูนะครับ มันจะได้ boost damage แรงขึ้นนะครับการ
我を
heal ก็เป็นโบนัสไปนะเพราะว่า
怒らせるな。我は恐ろしいのだぞ。
จริงๆแล้วเล่นไอ้ด่านบอสของบอสแมงมุมนะครับ มันถ้าเกิดคุณเอาตัวระดับหนึ่งไปอ่ะ มันไม่ค่อยตายหรอกนะครับ บอสมันตีไม่ค่อยจะแรงเนาะ โอเค แล้วก็หมดยังหนึ่งสองสามสี่ห้า
厳島の素朴な神がそんなに珍しいか。
โอเคนะครับ น่าจะหมดเท่านี้เนาะสำหรับทีมตีบอสแมงมุมนะครับ ก็ด้านที่สองนะครับ ก็ damage ก็หาหายไปจากอีกตัว rune ที่ผมยังดีมีไม่พอนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ไม่มีตัวประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับหนึ่งทีมที่โคตรจะ top form คือโอโตเกะนะครับ ยืนคู่กับเอ็นมุนะครับ ได้ damage เยอะเหมือนกันนะ
我を何
ติด top ได้ง่ายๆเหมือนกันครับ
素朴な神がそんなに珍しいか。
โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการตีบอสแมงมุมประจำวันนะครับ ก็ ทีมใครไม่มีทีมใครไม่ครบก็ลองไปปรับเปลี่ยนเอานะครับ ว่าท่านนะครับอยาก ได้ ใช้ทีมมาประมาณไหนใช้ตัวประมาณไหน มันไม่ได้ fix นะการตีบอสนะครับ คุณอยากลองเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะครับนะ ก็มีตัว damage แล้วก็มีตัว sup มีตัวนู่นตัวนี้นะครับ ก็ลองเอาไปยำดูนะครับว่าเล่นได้ดีได้น้อยมากเพียงใดนะครับ ก็ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ทีม ที่ใช้ Kinnara เป็นหลักเนาะเดี๋ยว
森羅万象、
ถ้าเกิดคลิปหน้านะครับ
皆勝手に数えられるわ。
ถ้าเกิดเป็น รอบหน้าเดี๋ยวผมอาจจะมาแนะนำเจ้าตัวโอเจเกะยืนคู่กับเอ็นมุสองตัวนะครับ
我をなん我をなん我を
combo นี้ก็ง่ายเหมือนกันนะง่ายต่อคนที่ขี้เกียจปั้นมาหลาย
なん我をなん
ๆ ตัว
素朴な神がそんなに珍しいか。
โอเคหมดเวลาก็ วันนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายไปแล้วมาเจอกันสั้น ๆ นะครับ ยามเย็นเนาะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแหละ เดี๋ยวไปก่อนนะครับผม